กล่าวสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดนะสโตร์ไทยนะครับผมแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะก่อนมาเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าเป็นเกมอะไรสโตร์ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมนะโดยเฉพาะ อ่า Summoner War Chronicle นะ อาร์ วี ทุกเวอร์ชันแล้วก็ Solo Leveling นะแล้ว Black Clover นะครับเติมเกมเติมถูกเติมไวต้องโอท็อปอัพนะครับผม อ่ามาดูทางตัวเกมนะมีภาษาไทยแล้วก็ นี่ฮะเป็นจัดทีมต่อสู้นะฮะแล้วภาพแบบสวยมากนะฮะ นี่ตอนนี้มันบอกว่า เอ็น พี ซี บอกมาลองใช้ skill นะฮะ ไม่ใช่ idle เก็บเวลนะเป็น idle จัดทีมต่อสู้เลยครับนี่ งานค่อนข้างดีนะฮะ ภาพสวยจัด มัดใจคนชอบแนวตั้งนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กด subscribe ให้ตลอดเวลาด้วยนะครับผม ไม่อยากจะพลาดเกมใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อ๋อต้องหลบ skill มังกรนะครับผม อ่าแล้วมันจะดัดหลบไปเออไปฆ่าเอง เอ็น พี ซี แม่งเป็นภาษาไทยดูดิ เอาละครับบอกว่าห้ามยอมแพ้นะฮะ ถ้ายอมแพ้สิ่งต่างๆที่ทุ่มเทมาก็จะพังหมดไปนะ ต้านทานกันอย่างเอาเป็นเอาตายนะตอนนี้ นี่ครับ มังกรกับพ่นไฟแล้วไปเยี่ยงไม่รู้มันโหลดเสร็จหรือยังนะแม่งแม่งขึ้นโหลดศูนย์เปอร์เซ็นต์นะงงเลย แต่เพื่อเริ่ม อ๋อนี่เป็นฉาก cutscene แรกครับผม งานดีมากครับ นี่ฮะ ถ้าเราตอนจบเลยก็ไม่สนุกสิโอ้ดู น้องคนนี้ชื่อพายนะเอสอ่าเป็นตัว เอ็น พี ซี เนาะ เฮ้ย เหมือนเก็บเวลว่ะทุกทุกคน เออโทษทีครับไม่ใช่จัดทีมต่อสู้แล้วครับผมเนี่ย ตอนแรกมันเห็นจัดทีมต่อสู้พอนี่มันเป็นเก็บเวลนะครับเนี่ยแต่ว่ามีภาษาไทยนะ นี่ ทำตาม quest ที่เขาบอกเลยเนี่ย อ๋อเก็บเวลแต่ว่าก็โอเคครับภาษาไทยภาพสวย โหตัดฉากมันนึกว่าจัดทีมต่อสู้อย่างดี เป็นเกมเก็บเวลมาอีกแล้วครับช่วงนี้ เก็บเวลเยอะมาก มีหลากหลายรูปแบบนะหลายแบบแล้วก็อันนี้ภาษาไทยก็น่าจะสวย สวยเลยแหละ นี่ใส่ดาบ เดี๋ยวก็จะมีระบบนู่นระบบนี่มาเยอะแยะไปหมดนะฮะ เช็คชื่อประจำวันไปนะฮะ กำจัด monster ไป เคลียร์การผจญภัยหนึ่งเรียบร้อยกำจัด monster อย่างเงี้ยภาษาไทยง่ายเลยครับผม อ่าเดี๋ยวจะมีพวก dungeon อะไรให้ลงด้วยนะเนี่ยดูดิ อัพอาวุธนี่ dungeon ยังไม่เปิดนะเนี่ย เห็นเลย อ่าตีบวกครับผม อ่าให้ยี่สิบ เอ่อเคลียร์ผจญภัยหนึ่งขีดสองนะผม บูดาบเราแม่งใหญ่มากนะ <laughs> เฮ้ยตีถึงนี่เลยเหรอ แตกเลยครับผม อ่าไกด์ดันหก นี่โจมตี double skill เปิดแล้วบวกเข้าไปนะผม เข้าไปช่องนี้นะฮะ แล้วเราก็ออกไปผจญภัยเช่นเดิม นี่สนุกนะดูแล้วแบบภาพสวยแล้วก็โต้ตอบด้วยภาษาไทยแล้วก็อัพง่ายครับ อยากเจอบอสอีกสักครั้งนะเมื่อกี้ ไกด์แปด double หนึ่งครั้งอ่ากดปุ๊บ นี่นะอุ้ย <laughs> แล้วมันเป็นคลื่นแบบยาวไปด้วยนะดูดิ อ่าดูดิเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะเป็นคลื่นแบบช้าๆเคลื่อนที่ไปแล้วก็โดนศัตรูไปเรื่อยๆนะผม ดูนะดูนะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู อ่าเอาเรื่องนะ มันใช้อัตโนมัตินี่หว่า ไม่นี่หว่ามันให้เราใช้ เอ้าปลึดนี่ให้เราใช้เองนะฮะ เดี๋ยวก็คงมี auto นะฮะอันนี้ก็ เปิดการต่อสู้อัตโนมัตินี่ไงเจอแล้วนี่กดตรงนี้ขวามือล่างนะฮะ ไม่ต้องห่วงเรื่อง skill แล้ว หาเพิ่มมาใส่อย่างเดียวนะผม โกลโจมตีบรรลุถึงเลเวลห้าสิบไปนะฮะ เฮ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ย ให้อัพห้าสิบเลยเหรอ เดี๋ยวมันไม่มีกดทีละสิบนะกดไปทีละอันก่อน อัพไปเลยนะพลังชีวิต อ่าแค่นี้พอนะฮะ แล้วก็ไกด์ อ่าพลังชีวิตห้าสิบ ง่ายผมว่าง่ายนะกดตรง quest แล้วก็วิ่งมาเลย นี่กดแช่เลยก็ได้ครับ อ่ากดแช่เลย อ่าแล้วก็ อ่าสิบ point อัพไปเลยสิบนะฮะ ท่าโจมตี อ้าวตะเลิด อ๋อไม่ถึงต้อง นี่ครับสิบ point ตรงนี้นะฮะตรงรูปดาบใต้ดาบจะเป็นสิบครั้งนะฮะ นี่เรียบร้อย quest ท้าทายบอสไปนะฮะอยากเจอมากเลยตอนนี้ มา ดาบพี่ใหญ่แล้ว <laughs> skill เปี้ยงหาย โอ้เล่นเพลินเลยครับอย่างเงี้ยภาพสวยด้วย บอสเหมือนจะยากอยู่นะ อ่าอันนี้ก็ ผลงานรับไปนะฮะ อันนี้ก็เสริมพลังโจมตี double นะฮะนี่ skill เรานะครับผม เสริมพลังไปครับผม สิบเวลมันบอกให้เวลสิบเนาะ เออเอาไปก่อนแค่นี้ครับผมเดี๋ยวมี skill อื่นอีก จะได้เหลือไว้ใช้ skill อื่นนะฮะ นี่เป็นด่านหนึ่งขีดเจ็ดแล้ว ฟักไข่พูดอ้าวมีแสดงว่ามีพวกเลย อ่าแสดงว่ามีคนติดตามเรานี่หว่าเนี่ย เออมีฟักไข่ด้วยนะครับอันนี้ แหวกแนวนะอันนี้ อันนี้แจ่มเลย อ่าแล้วก็ ฟักไข่พูดเสร็จปุ๊บพูดช่องที่หนึ่งรวมเดินร่วมเดินทางนะ กดตรงนี้บวกนะครับเราก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับผม เข้าเดินทาง dungeon ยังไม่เปิดนะเนี่ยประตู dungeon ยังไม่เปิด น่าจะเปิดโอ้โห เปิดไกด์ที่หกสิบสี่นะตอนนี้ไกด์ที่ยี่สิบเอ็ดก็ ทำ quest หกสิบสี่ครับถึงจะเปิดนะ อันนี้ให้เจ็ดสิบ อันนี้กดแช่เลยครับผม กดแช่ไปเลยครับ เล่นง่ายนะอัพง่ายด้วย อ่าแล้วก็พลังชีวิตเอาอัพแล้ว เคลียร์ด่านผจญภัยเก้าขีดเจ็ดไปนะผม ดูแลนิวเคลียร์ของพูด คืออะไรวะ ฟักอันนี้ด้วยเหรอเนี่ยเหมือนกล่องไอเดนนะ โหเล่นเพลินจัด มันน่าจะเปลี่ยนดาบได้นะ ตรวจสอบเรื่องราว นี่ฮะ ก็รับ quest นั่นเองครับผม นี่ ดูรายละเอียดแล้วก็รับทุกอย่างนะฮะ โอ้เยอะมาก บทที่หนึ่งนะครับ กำจัด monster ลุยนะฮะ รับไข่พูดไปอีกแล้วนะฮะ ไม่รู้ได้อะไรนะ แล้วก็ ดีนะมีภาษาไทยนะครับ ไม่งั้นงงตาย บรรลุถึงเลเวลร้อยอ้าวจัดไปนะฮะ อ้าวทะลุร้อยไปเลย อ่าเคลียร์เรียบร้อย อัญเชิญ skill อ่าไปครับผม ได้เวลาหา skill เพิ่มแล้วนะ ถ้าดวงดีได้ skill แรงๆนี่คือเล่นง่ายเลย ได้เลยครับ ฟรีไหมโอ้โห ขอบเขียวมีสองอัน ตายครับผม เปิดอีกก็ได้นะ เพราะเพชรเราเยอะ แต่ว่าอันนี้ทำตาม quest จะง่ายกว่า เราจะดูว่าใส่ยังไงด้วยเนาะ ติดตั้ง skill ในช่องนี่ไปนะฮะ โจมตีปัตตภี ขึ้นคดเคี้ยว เอาสีเขียวไว้ก่อนนะ เพราะว่าขอบเขียว ดูดิมันใช้ยังไง เฮ้ย มันใช้ยังไงมันวะ เนี่ย เออ มันใช้ตลอดเวลาเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ อัพเรื่อยๆ อ๋อ auto เจอบอสเอง โอเค แบบปล่อยต่อเนื่องไง ให้มันเจอบอสต่อเนื่องอัตโนมัตินะ กำจัด monster สิบตัว เคลียร์ผจญภัยหนึ่งขีดสิบ โอ้ถึงก็เข้าไปตีในพุ่มหญ้าเลยนะ นี่ฮะ สัตว์เลี้ยงเราอยู่ตรงนี้นี่ เคลียร์แล้ว ได้กล่องมาด้วย เปิดกล่องรางวัล อ่า นี่ได้แล้ว นี่เปลี่ยนฉากแล้วครับ เปิดกล่องรางวัลหมู่บ้านห้ากล่องนะ โอ้ มีอะไรทำเยอะ กำจัด monster ปล่อยไปสิบตัวนะฮะ ง่ายๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ภาษาไทยสโตร์ไทยล่าสุดนะฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ น่าเล่นมากๆ อย่างเพลินเลยนะ ใครชอบแนวตั้งและเป็น idle ด้วยก็ เล่นมือถือเครื่องเดียวสวยเลย ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม